มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ เอาจริงไม่ได้มีคนรู้จักขนาดนั้น <laughs> มันก็ขายไม่ได้ใช่ไหม ไม่คิดว่าจะมีใครรับและก็ไม่มีใครรับจริงๆค่ะ 3 อย่างที่จะได้จากคลิปนี้ก็คือ 1. ได้รู้เรื่องราวจุดเริ่มต้นว่าทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยเนยเริ่มมาได้ยังไง 2. ปัญหาที่เจอและ 3. แนะนำสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าขายของออนไลน์ค่ะ โดยการเล่าเรื่องของเนยเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น2 part นะคะ ก็คือ part ตั้งแต่ช่วงเรียนจบไปจนถึงช่วงที่เริ่มทำธุรกิจแรกๆเนาะว่าเอ๊ะเนยเริ่มมายังไงแล้วก็มีคนมาติดตามรู้จักมากขึ้นได้ยังไง ส่วนเฟส2เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่รายได้เริ่มเยอะขึ้นนะคะ มีการสร้างทีมแล้วก็เปิดเป็นบริษัทค่ะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็ความรู้สึกดีๆจากคลิปนี้ไปนะจ๊ะ ก็ขอย้อนไปตั้งแต่ตอนช่วงมหาวิทยาลัยก่อนเลยค่ะ คือเนยเนี่ยเรียนจบเศรษฐศาสตร์มานะคะ แต่ว่าก็เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ในเรื่องของศิลปะมาโดยตลอดเนาะตั้งแต่สมัยเด็กๆหลายสิบปีแล้ว ตอนช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นช่วงที่เอาตรงๆรู้สึกว่าตัวเองเรียนไม่เก่งเลย <laughs> เป็นแบบว่าหลังท้ายของห้องเลยก็ว่าได้นะคะ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วจะเป็นคนที่ขยันนะ เรียนเนี่ยอ่านหนังสือเช้ายันเย็นเลยแต่มันอ่านเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้คะแนนสูงใช่ไหมคะ ก็มีสอบตกบ้างอะไรบ้างไปนะคะ จนเกือบจะต้องโดนซ้ำชั้น รู้สึกว่าตัวเองพยายามแล้วอะแต่มันไม่มีผลลัพธ์อะก็ความมั่นใจถดถอยนะคะ ไม่ค่อยแบบรู้สึกว่าไม่น่าจะไปทางเศรษฐศาสตร์ต่อได้แล้วจริงๆ คือจะเป็นแบบนักเศรษฐศาสตร์จะไปทำงานแบบ consulting ก็ไม่มั่นใจไม่คิดว่าจะมีใครรับและก็ไม่มีใครรับจริงๆ ดังนั้นช่วงก่อนจะจบปี3เนี่ยก็เลยคิดไว้แล้วว่าโอเคในเมื่อเราคงจะเข้าพวกบริษัทเกี่ยวกับของเศรษฐศาสตร์ไม่ได้แล้วแหละ พอคิดได้อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกเลยว่าโอเค ฉันจะต้องหาอะไรบางอย่างทำและที่มันไม่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์แน่นอนแหละเพราะไม่เก่ง แล้วก็ต้องเป็นอะไรที่มีความมั่นใจนิดนึง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือ self-esteem แบบต่ำมากๆนะคะ แบบรู้สึกว่าเอ้ยฉันกากกว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวจริงๆ ก็เลยเลือกที่จะทำการเน้นชูโรงสิ่งที่มั่นใจที่สุดก็คือการวาดรูปค่ะ แล้วก็วาดรูปอะถามจริงว่ามันทำอะไรได้บ้างตอนนั้นใช่ไหมก็แบบคิดไม่ออกก็อ่ะโอเคฉันดู YouTube บ่อยก็ลองทำ channel YouTube เกี่ยวกับการวาดรูปดูละกัน เอาสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้ยากเกินไป ไม่ได้ง่ายเกินไป ก็ลองท้าทายตัวเองดู คิดไว้ตอนนั้นว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีรายได้จาก YouTube เพื่อที่จะเป็นอาชีพหลักของเราให้ได้ เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มทำแต่ว่าด้วยความที่อยู่ในช่วงมหาวิทยาลัยเนาะก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเรียนถูกไหมคะ ก็เลยคิดไว้เลยอะถ้างั้นฉันทำคลิปวิดีโอขอแค่1นาทีต่อคลิปพอ ซึ่ง1นาทีนั้นเนี่ยนอกจากมันจะง่ายต่อการทำแล้ว มันก็ยังเหมือนกับเป็นการสร้างจุดเด่นให้กับช่องนิดนึง ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ย YouTube บางทีแบบมันสอนนานไปไหมอะแบบหลายสิบนาทีอะไรเงี้ย คนน่าจะชอบอะไรที่มันเร็วๆมากกว่านี้ ก็เลยทำ1นาที1นาที1นาทีนะคะ ช่วงแรกๆก็ ลองไปดูได้เนาะแล้วเนยก็ทำเป็นในเทอมของภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าตลาดต่างชาติอะมันใหญ่ใช่ไหมก็อยากจะลองเล่นตลาดต่างชาติดู
Welcome to CTclockwises channel, 1 minute teaching video so you can just practice right after watching.
ทำไปทำมาเอาจริงๆนะตอนแรกๆอะไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอกทำเพราะรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกกว่าเรียนหนังสืออะ <laughs> ก็เลยทำไปเรื่อยๆเนาะดังนั้นตรงนี้ทุกคนอาจจะได้ข้อคิดอะไรบางอย่างไปนะคะว่าตอนเริ่มแรกๆอะเอาจริงถ้าเริ่มในช่วงที่สมัยเรียนอะมันดีนะเพราะเราไม่รู้สึกเครียดเรื่องเงินมากขนาดนั้นแล้วก็เน้นว่าเอ้ยได้ลองเล่นดูได้ลองท้าทายตัวเองดูแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยจับจุดได้แล้วก็ค่อยๆไปต่อเรื่อยๆได้ค่ะอันนั้นก็จบของเฟสช่วงปลายๆมหาวิทยาลัยแล้วพอเนยเรียนจบเนี่ยช่วงแรกๆอะค่ะพอเราทำโซเชียลมีเดียมาได้สักพักนึงแล้วเนาะตอนนั้นมันยังไม่ได้มีรายได้ใช่ไหมคะมันก็จะมาสู่เฟสต่อไปค่ะก็จะเป็นเฟสที่เหมือนกับอยากจะให้มีคนรู้จักมากขึ้นเพื่อที่จะได้มีคนซื้อสินค้าเราแล้วก็สร้างรายได้ถูกไหมคะแต่แน่นอนว่าวาดรูปลง YouTube เนี่ยมันจะมีรายได้อะไรจากอะไรได้บ้างก็หนึ่งเลยมาจากตัว YouTube Channel เนาะซึ่งแรกๆอ่ะแน่นอนว่าเนยยังไม่ได้มีรายได้จากตรงนี้หรอกเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มแล้วมันก็จะมี criteria ของมันอยู่ว่าต้องมีซับเท่าไหร่ต้องมีคนดูเท่าไหร่ถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้ใช่ไหมคะเนยก็เลยเริ่มจากการทำคอร์สออนไลน์ค่ะจริงๆทำคอร์สออนไลน์มานานมากแล้วนะแต่ว่าแรกๆอ่ะเอาจริงไม่ได้มีคนรู้จักขนาดนั้น <laughs> มันก็ขายไม่ได้ใช่ไหมเราก็โอเคทำยังไงถึงจะขายได้เนาะพอดีว่าช่วงที่เรียนจบแรกๆอ่ะมันมี art market อันหนึ่งที่มีการเกิดขึ้นมาตอนช่วงนั้นพอดีก็คือคาราคาซัง market ค่ะก็เป็นตลาดที่ artist หลายๆคนจะเข้าไปแล้วก็ไปขายของเนาะเนยก็โชคดีที่ได้เข้าไปเป็นหนึ่งในบูธในงานนั้นนะคะก็ดูได้ที่การ์ดด้านบนเนยมี vlog <laughs> ตอนที่ไป ทำไปขายของที่งานนั้นอยู่ค่ะเนยก็เอาของทำสติกเกอร์ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตัวคอร์สออนไลน์ค่ะซึ่งเนยก็โปรโมทคอร์สออนไลน์ยังไงรู้ไหมเนยก็เอาตัว iPad ไปวางตรงหน้าบูธเลยแล้วก็โชว์เป็นเหมือนกับตอนตัวอย่างของในคอร์สค่ะแล้วก็จะมีเหมือนกับทำเป็นสมุดเล่มนึงเนาะแล้วก็ให้คนมาเขียนอีเมลเข้าไปเนยก็จะแบบโอเคเดี๋ยวเราจะส่งอีเมลคอร์สฟรีไปให้นะอะไรเงี้ยตอนแรกๆคนก็งงว่าช่วงนั้นอะยังไม่มีใครทำคอร์สออนไลน์ขายแล้วนะคะคือเนยแบบน่าจะเป็นคนแรกๆเลยในเมืองไทยที่ทำคอร์สออนไลน์วาดรูปอนิเมะขายเขาก็มาเขียนอีเมลเนยก็ส่งอีเมลไปให้แล้วนั่นก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าแรกๆค่ะที่เข้ามาเห็นตัวอย่างคอร์สของเนยแล้วก็มาซื้อคอร์สของเนยหรือบางคนเนี่ยเขาก็ซื้อคอร์สของเนยตั้งแต่ตอนที่อยู่ในงานคาราคาซังอันนั้นแล้วนะคะพอเนยทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยรายได้มันก็เริ่มเข้ามาใช่ปะก็แบบเอ้ยพันสองพันไม่กี่พันจนกระทั่งวันหนึ่งมันก็ไปถึงหลักหมื่นไอตัวที่ถึงหลักหมื่นได้เนี่ยเพราะว่าเนยเริ่มที่จะทำตัวคอร์สออนไลน์จริงจังมากขึ้นก็จากตอนแรกมี1คอร์สก็เพิ่มมาอีกหลายๆคอร์สแล้วก็ทำการตลาดให้กับตัวคอร์สออนไลน์นั้นนะคะกระทั่งวันหนึ่งก็มีจำนวนคนที่รู้จักเนยเยอะมากขึ้นค่ะจากเหตุการณ์หนึ่ง <laughs> ก็คือตัว YouTube ของเนยอะตอนแรกๆแค่สอนวาดรูปใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเหมือนกับ challenge ในการเอากิจกรรมประหลาดๆมาวาดในเวลา 1 นาทีอะไรอย่างเงี้ยมากมายอยู่ในช่องคนก็เริ่มเห็นมากขึ้น แล้วก็พอมันมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีช่วงที่การทำแอนิเมชันบน YouTube อะมันค่อนข้างฮอตฮิตค่ะ ก็น่าจะเริ่มต้นมาจากพี่ Real Peach เนาะพี่พีชตอนนั้นเนยก็เลยเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่เนยคิดว่าเนยน่าจะทำได้นะ เพราะว่าส่วนตัวเนยเองเนี่ยเป็นคนที่แต่งการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนยก็เลยคิดว่าเราก็น่าจะทำแล้วคนน่าจะสนใจนะ ถ้าหากใครอยากจะรู้นะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเนยแต่งการ์ตูนยังไง ก็สามารถไปดูที่การ์ดที่ขึ้นด้านบนได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าเนยเพิ่งทำคลิปย้อนดูงานสมัยก่อนไปให้ดูอยู่เนาะ ก็เลยเอาในส่วนที่ตัวเองรู้สึกว่าคิดว่าทำได้นี่แหละมาแล้วก็มาลองทำคลิปดู แล้วคลิปนั้นน่ะมันดันปังค่ะ ก็คนเข้ามาดูเยอะมากๆเนาะ ก็ทำให้มีคนเนี่ยเห็นสินค้าของเนยมากขึ้น รู้จักเนยมากขึ้น แล้วก็มีแฟนคลับมากขึ้นค่ะ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าเพราะคลิปนั้นอย่างเดียวนะที่ทำให้เนยมีผู้ติดตามมากขึ้น หรือคนรู้จักมากขึ้น คือมันมีอีกหลายๆอย่างแหละที่ทำมาระหว่างทางนะคะ ถ้าหากใครรู้สึกสนใจคอร์สออนไลน์ Followers to Business สร้างตัวตนให้แตกต่างมีผู้ติดตามที่น่ารัก ฉบับต่อยอดธุรกิจก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE แอดที่ขึ้นภาพนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอให้คอร์สนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณมีผู้ติดตามมากขึ้น และสร้างธุรกิจได้อย่างที่ฝันไว้นะคะ พอจากตรงเมื่อกี้เนาะที่เนยเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้น แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าเนยอ่ะเหมือนทำใช่ไหมแล้วก็มีคนดูเยอะมียอดฟอลเยอะมากขึ้น แต่รู้สึกไม่สนุกค่ะ รู้สึกว่าเครียดมากกว่าเดิม เครียดมากกว่าสมัยก่อนขึ้นเยอะมากๆนะคะ จนรู้สึกเหมือนบางทีอะเวลาคนทำงานสายครีเอทีฟเนาะ ถ้ามันรู้สึกไม่อยากทำอะรู้สึกแบบโอ๊ยเหนื่อยอะคือมันจะไม่สามารถลุกขึ้นมาทำได้อะแล้วเนยก็เลยหยุดไปค่อนข้างนานค่ะในช่วงปีที่แล้วเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเศร้าวะรู้สึกว่าตื่นมาแล้วแบบมันไม่ใช่อะรู้สึกว่าฉันทำอะคือทำงานแอนิเมชันทีหนึ่งอะมันเหนื่อยเว้ยมันแบบต้องทำทุกอาทิตย์อะแล้วเวลาทำทีหนึ่งอะคือ8ชั่วโมงนี่คืออย่างต่ำในการตัดต่อ แล้วก็เวลาวาดรูปแต่ละฉากแต่ละเฟรมอะใช้เวลาอย่างน้อยก็ประมาณ 2-3 วันนะคะมันใช้เวลาทั้งอาทิตย์อะกว่าจะได้1คลิปแล้วพอให้คนดูมีคนมาคอมเมนต์มีคนมาให้เหมือนกับให้กำลังใจคือมันก็ดีเว้ยแต่มันสวนทางกับในเรื่องของรายได้ว่ามันไม่สามารถเพียงพอที่จะไปสู่เป้าหมายของเนยได้ก็คือเนยอยากที่จะเป็นที่พึ่งให้กับทางครอบครัวค่ะมันก็รู้สึกเศร้ารู้สึกแบบผิดหวังในตัวเองว่าแบบทำไมฉันทำได้แค่นี้เองฉันลงแรงไปเยอะขนาดเนี้ยแต่ว่าผลลัพธ์ที่มันได้มันก็ไม่ค่อยโอเคแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ใส่ใจคนดูหรือไม่ขอบคุณในความที่มีคนดูนะคือเนยรู้สึกขอบคุณมากแต่ว่าจิตใจเนยตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันท้อมันมีวิธีการอีกหลายวิธีที่จะทำให้เราเป็นที่พึ่งให้ทางบ้านได้โดยที่ เราไม่ต้องแบบเสียสุขภาพมากขนาดตอนนั้นนะคะ เพราะว่าทำงานหนักมากจริงๆ ก็เลยเข้าสู่เฟสต่อไปค่ะ จะเป็นเฟสที่เนยเริ่มเปลี่ยนตัวเองแหละว่าโอเค ฉันทำแอนิเมชันอย่างเดียวต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันจะต้องหาอย่างอื่นทำไม่อย่างนั้น ผลลัพธ์มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ part 2นะคะ ที่เดี๋ยวจะมาต่อกันในคลิปต่อไป ยังไงในคลิปนี้ถ้าหากว่าทุกคนได้ข้อคิดอะไรไปเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมานะคะ ถ้าหากว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเนยเราไม่ค่อยรู้เรื่องเลย <laughs> อะไรก็ว่าไปก็สามารถกด unlike ได้นะคราวหน้าเนยจะได้เอามาปรับปรุงต่อไปค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ได้เลย ระหว่างรอคลิปหน้าก็สามารถดู playlist ที่ขึ้นตรงนี้ไว้ได้นะคะ วันนี้เนยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ถ้าหากใครทำอยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกท้อเนี่ยก็อยากจะให้เหมือนกับผ่อนคลายเข้าไว้เนาะแล้วก็ค่อยๆสนุกกับกระบวนการนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วอนาคตเป็นยังไงเราไม่มีทางรู้หรอก แต่ว่าระหว่างทางอะเราพยายามเต็มที่หรือยังแล้วเราแบบรู้สึกสนุกกับมันหรือเปล่า